สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบช่อง YouTube Apple Hnusiri นะคะ วันนี้มาดูน้องแอมแปร์เป่าลูกโป่งกัน น้องอยากเป่าลูกโป่งเองนะทุกคน มาดูกันเธอจะเป่าได้กี่ลูก พอเร็วพอเร็วเด็กเตะ นี่น้องเอมมา นี่นะ นี่น้องเอมนะ ตะเอ รีบมาเล่นไอ้ดีมาเร็ว นี่น้องเอมอ่ะ น้องเอม ตะกี้ เดี๋ยวขึ้นมาดีเดี๋ยวลูกโป่งไปโน่นเลยนุ มันละ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจน้องแอมแปร์ด้วยนะคะ